เมื่อวานนะครับผมเล่าไปแล้วนะครับว่าผมใช้ระบบคิดแบบมีโครงสร้างนะฮะโดยใช้ Project Planner จี พี ที นะครับเป็นตัวช่วยเพื่อไม่ให้เริ่มงานก่อนคิดให้ครบนะฮะ วันนี้นะครับผมอยากที่จะมาต่อยอดให้ลึกขึ้นอีกขั้นหนึ่งนะฮะ เพราะว่าพอเรา list งานออกมาหมดแล้วอะฮะ คำถามที่ยากจริงๆอะครับก็คือ งานนี้อะครับควรที่จะอยู่ที่ใคร ภายใต้ข้อจำกัดที่เรามีจริงๆไม่ใช่ในโลกอุดมคตินะครับ ก็คือในโลกที่มีเงินจำกัดนะฮะมีเวลากดดัน แล้วก็อาจจะมีทีมที่ยังไม่สมบูรณ์นะฮะ ผมพาขอพาไล่คิดไปทีละปัจจัยแบบคนที่ทำงานจริงนะฮะ ปัจจัยที่หนึ่งนะครับคือความสำคัญของงานนะฮะหรือ Impact นะฮะ คำถามแรกนะครับที่เราต้องถามก่อนเสมอนะครับก็คือถ้างานนี้พังอะฮะโปรเจกต์ทั้งโปรเจกต์อะฮะจะพังด้วยเลยไหมนะฮะ งานบางอย่างนะครับอาจจะดูใหญ่นะฮะแต่พังแล้วเนี่ยแค่เสียเวลาแก้นะฮะ ในขณะที่งานบางงานนะฮะแม้ว่าจะดูเล็กนะครับแต่ถ้าพังแล้วอะฮะกลายเป็นว่าพังทั้งระบบเลย งานที่ถือว่าสำคัญจริงๆนะครับก็คือจะเป็นงานที่กระทบกับรายได้นะฮะกระทบกับทิศทาง แล้วก็กระทบกับความเชื่อมั่นของลูกค้า งานประเภทนี้นะครับอย่ารีบมอบหมาย ให้คนอื่นทำนะฮะถ้าหากยังไม่แน่ใจนะครับว่าคนที่ทำอะฮะเข้าใจแก่นจริงๆ อย่างเช่นในคอร์สวิเคราะห์หุ้นโดยใช้ เอ ไอ ของผมอะฮะ การกำหนดว่าคอร์สนี้อะฮะจะสอนอะไรและไม่สอนอะไรนะฮะซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ถ้างานนี้พังอะฮะทำให้คอร์สทั้งคอร์สพังได้เลย แต่ถ้าหากเป็นในเรื่องของเทคนิคนะครับอย่างเช่นการใส่ซับไตเติลในวิดีโออะฮะ ถึงพลาดนะครับก็แก้ไขได้ไม่ถึงขั้นทำให้ทั้งโปรเจกต์อะฮะพังไปเลยนะ ปัจจัยที่สองนะครับก็คือความเหมาะสมของคนทำนะฮะหรือ expertise fit นะฮะ ไม่ใช่งานทุกอย่างนะครับที่เราทำได้แล้วเราควรที่จะทำเองนะฮะ คำถามที่ผมถามตัวเองเสมอก็คือใครเก่งงานนี้ที่สุดในทีมนะฮะ ถ้าหากเราเก่งกว่านะครับเราก็ควรที่จะทำ แต่ถ้าหากคนอื่นในทีมเก่งกว่าฮะเราไม่ควรที่จะแย่งงานเขา เพราะการให้คนที่เก่งน้อยกว่าครับทำงานสำคัญเนี่ย คือการเพิ่มความเสี่ยงโดยไม่จำเป็น อย่างในโปรเจกต์คอร์สของผมนะฮะ การอธิบายการลงทุนนะครับให้มือใหม่เข้าใจง่ายฮะอันเนี้ยผมต้องทำเองนะฮะแต่งานตัดต่อวิดีโอเชิงเทคนิคนะครับมี editor นะครับหรือคนตัดต่อที่เก่งกว่านะฮะผมก็ไม่ควรที่จะฝืนมาทำนะฮะ ปัจจัยที่สามนะครับคือเวลาแล้วก็ deadline นะครับหรือตัว time pressure นะครับ หลายคนนะครับตัดสินใจพลาดเพราะว่าเอาอีโก้ของตัวเองเนี่ยนำเวลา คำถามตรงๆนะครับที่อยากถามทุกท่านนะฮะก็คือถ้าเราทำเองหมดนะครับเราจะทำทันไหม งานที่ดีมากอะครับ แต่เสร็จไม่ทันเวลาครับ มันเท่ากับงานที่ล้มเหลวนะฮะ ถ้า deadline กระชั้นชิดอะครับ อาจจะใช้ เอ ไอ ช่วยเร่งงานได้นะครับ หรือการมอบหมายให้คนอื่นช่วยนะครับ ก็อาจจะดีกว่า อย่าฝืนทำเองนะครับ แล้วไปเสียเวลา แล้วก็เสียคุณภาพของงานที่จะออกมานะฮะ ปัจจัยที่สี่นะครับ คือเงินทุนและก็งบประมาณนะฮะ หรือ budget reality นะฮะ อันนี้คือความจริงที่เลี่ยงไม่ได้เลยนะครับ บางงานแม้ว่าจะควรมอบหมายนะฮะ แต่เงินยังไม่พร้อมนะฮะ ในกรณีนี้นะครับคำตอบเนี่ยไม่ใช่ทำมั่วๆไปก่อนนะฮะ แต่คือการทำเวอร์ชั่นให้เล็กลงนะครับ หรือการใช้ เอ ไอ มาช่วยแทนชั่วคราวนะฮะ หรืออาจจะเลื่อนบางงานออกไปก่อนนะฮะ อย่างที่ผมเริ่มทำคอร์ส เอ ไอ Invest ตรงนี้ฮะ ผมไม่ได้จ้างทุกอย่างตั้งแต่วันแรกนะครับ บางงานนะครับ ผมก็ใช้ เอ ไอ ช่วยร่างให้ แล้วผมก็ลงแรงแทนเงินไปก่อนนะฮะ แต่ถ้าหากคอร์สนี้ครับเริ่มขายดีนะฮะ มีคนซื้อนะครับ ก็อาจจะเริ่มเอาเงินนะครับ ไปจ้างคนนะฮะ หรือใช้ เอ ไอ บางตัวฮะ ในจุดที่คุ้มที่สุดได้นะฮะ ปัจจัยที่ห้านะครับ ก็คือค่าเสียโอกาสของเราอะฮะ หรือตัว opportunity เอ่อ opportunity cost นะครับ ปัจจัยนี้นะครับสำคัญที่สุดสำหรับเจ้าของโครงการเลย ให้คุณถามตัวเองให้ชัดนะครับว่าถ้าคุณทำงานนี้เองอะฮะ คุณกำลังทิ้งงานอะไรที่สำคัญกว่าหรือเปล่า ถ้างานนี้กินเวลานะครับ แล้วก็ทำให้งานหลักหรือ Big Rock ของคุณนะครับ ไม่ขยับ งานนั้นนะฮะ จริงๆไม่ควรที่จะอยู่ที่คุณนะฮะ ตัวอย่างนะครับ ถ้าหากผมเอาเวลาไปจัดไฟนะครับ ไปตัดต่อ ไปแก้งานยิบย่อยนะฮะ ผมก็จะไม่มีเวลาในการไปปรับเนื้อหาในคอร์สนะฮะ หรือการคิดโครงสร้างของบทเรียนนะฮะ พัฒนาคุณค่าที่ผู้เรียนจะได้จริงจากคอร์สนี้นะฮะ สรุปนะครับ การตัดสินใจที่ดีอะฮะ ไม่ใช่เลือกตามความขยันนะฮะ แต่ต้องเลือกภายใต้ข้อจำกัดที่มีอยู่จริงนะฮะ งานไหนสำคัญนะครับ เราเหมาะ และก็คุ้มกับเวลาของเรานะครับ อันนี้เราก็ควรที่จะทำเอง ส่วนงานที่เหลือนะครับ ถ้าหากใช้ เอ ไอ หรือมอบหมายงานได้อะครับ เพื่อที่จะเก็บพลังไว้ทำสิ่งที่สำคัญจริงๆอะฮะ ก็ควรที่จะทำนะฮะ ปิดท้ายนะครับ ทั้งหมดที่ผมเล่ามาวันนี้อะฮะ คือวิธีคิดที่ผมใช้จริงกับโปรเจกต์คอร์สใช้ เอ ไอ วิเคราะห์หุ้นนะฮะ ที่กำลังจะปล่อยออกมาภายในเดือนนี้นะฮะ คอร์สนี้นะครับ ไม่ใช่แค่การสอนใช้ เอ ไอ นะฮะ แต่จะสอนให้คุณเนี่ยคิดเป็นระบบนะฮะ เข้าใจวิธีใช้ เอ ไอ หลายๆตัวนะครับ มาช่วยในงานที่มันเก่งนะฮะ ทำให้คุณตัดสินใจง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ไม่ทำงานมั่วเหมือนเดิมอีกต่อไปนะฮะ ถ้าหากคุณอยากลงทุนในหุ้นนะฮะโดยใช้ เอ ไอ เป็นผู้ช่วย แต่ยังให้ตัวคุณเป็นผู้ตัดสินใจนะฮะให้ติดตามเพจ Supat Share ไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามปล่อยรายละเอียดของพอร์ตออกมานะครับ แล้วก็ทำให้คุณเข้าใจในเรื่องของการลงทุนในหุ้นได้ง่ายขึ้นโดยใช้ เอ ไอ นะฮะ ก็หวังว่าเนื้อหาในวันนี้นะครับ ทุกท่านจะได้รับประโยชน์ ยังไงฝากช่วยกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ติดตามช่อง Supat Shares Finance ไว้ด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ